สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินจากบัญชี e-wallet ของเรานะครับสำหรับ e-wallet ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือแอปพลิเคชัน shopeepay นะครับวันนี้เราจะทำการโอนเงินจากแอปพลิเคชัน shopeepay ไปยังบัญชีธนาคารนะครับซึ่งธนาคารที่ผมจะเลือกมาในวันนี้ก็คือธนาคารออมสินนะครับแต่จริงๆแล้วท่านผู้ชมสามารถโอนเข้าบัญชีของธนาคารอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อของเราเองหรือชื่อของใครก็ช่างนะครับขอเพียงแค่เรามีนะครับ ชื่อผู้รับเงินนะครับแล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็รู้ว่าเป็นธนาคารอะไรเนาะจะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถโอนเงินจากบัญชี shopeepay ของท่านผู้ชม ไปยังบัญชีธนาคารได้แล้วนะครับแล้วท่านผู้ชมก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินจากบัญชี shopeepay ไปยังบัญชีธนาคาร ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกผมจะเลือกเป็นบัญชีธนาคารออมสิน เดี๋ยวผมเอาเลขบัญชีก่อน จิ๊บ อ่านี่นะครับ ธนาคารออมสินของผมนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราอัดหน้าจอก่อน อ่าเราแป๊บหนึ่งนะครับอ่าที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน shopeepay เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็จะเจอกับจำนวนเงินของเรานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับอยู่มุม ซ้ายด้านบนนะครับนี่ เราสามารถโอนออกได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายว่าขั้นต่ำในการโอนออกแล้วก็ค่าธรรมเนียมเขาคิดอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูที่ wallet ก่อนนะครับกดตามลูกศรไปเลย นี่นะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ เราก็กดเข้าไปที่โอนเงินเลยนะครับท่านผู้ชมนี่กดเข้าไปโอนเงินอย่างนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปดูด้านบนนะครับด้านบนคือประวัติของผมเองคือผมเคยทำการโอนมาแล้วคือผมซ้อมไปแล้วนะครับทั้งโอนไปยังบัญชีธนาคารออมสินหรือว่าธนาคารกสิกรมันก็จะขึ้นอย่างนี้ถ้าเคยโอนแล้วเนาะ มันจะเป็นประวัติ นั่นเองแต่ท่านผู้ชม ไม่ต้องสนใจตรงนั้นท่านผู้ชมกดเข้าไปที่โอนไปยังบัญชีธนาคารเลยนะครับตึงอย่างนี้อ่า มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมก็กรอกข้อมูลผู้ที่จะรับเงินจากบัญชี shopeepay ที่เราต้องการโอนไปเนาะกรอกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าค่าธรรมเนียมในการโอนไปยังบัญชีธนาคารแล้วก็ขั้นต่ำในการโอนเงินเนาะ ผมไปได้ไปหาข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเขาบอกว่าจำนวนเงินขั้นต่ำในการโอนไปยังบัญชีธนาคารแต่ละครั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับคือถ้ามียอดเงินน้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมไม่สามารถโอนได้นะครับต้องมีมากกว่าหนึ่งร้อยบาทจะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งบาทหนึ่งร้อยสองบาทก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถโอนได้ทั้งหมดเลยนะครับขอเพียงให้มันมากกว่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับในการโอนนะครับหนึ่งเขาจะให้ฟรีหนึ่งครั้ง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อท่านผู้ชมโอนภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมากกว่าหนึ่งครั้งก็คือโอนสองครั้ง เมื่อโอนสองครั้งท่านผู้ชมก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิบบาทหรือสิบสองบาทก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมโอนไปยังบัญชีธนาคารไหน ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นั้นท่านผู้ชมโอนครั้งที่สองเนาะโอนไปยังบัญชีธนาคาร เอส ซี บี หรือว่าไทยพาณิชย์นะครับสี่ธนาคารที่เขาให้ ค่าธรรมเนียมสิบบาทเนาะ เอส ซี บี นะครับแล้วก็ธนาคาร กสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยสี่ธนาคารนี้นะครับจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่สิบบาทนะครับ ส่วนธนาคารอื่นๆจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่สิบสองบาทนะครับโอเคเนาะ โอเคอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมเนาะอย่างที่บอกว่าฟรีหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ อธิบายนานจังเลยเอา เดี๋ยวเราไปดูที่การโอนต่อใส่ชื่อผู้รับเข้าไปนะครับผู้รับเงินของเรานะครับชื่อ ต้องการโอนให้ใครก็ใส่ชื่อคนนั้นไปนะครับ อ่าผมจะใส่แค่ชื่อนะผมไม่ได้ใส่นามสกุลด้วย แล้วก็เลือกธนาคารที่เราต้องการโอนนะครับท่านผู้ชม อ่าออมสินเลขที่บัญชีนะครับ กรอกเข้าไปนะครับต้องการโอนให้ใคร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด หก หก เรียบร้อยนะครับจำนวนเงินที่ต้องการโอน มีหนึ่งร้อยแปดสิบเดี๋ยวผมจะโอนหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กดถัดไป เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผู้รับเงินจะได้รับเงินภายในสามวันทำการนะครับก็คือนะครับมีกำหนดไม่ใช่ว่าโอนปุ๊บก็เข้าปั๊บเนาะเขาบอกว่าภายในสามวันทำการนะครับวันนี้วันศุกร์ซะด้วยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าเงินมันเข้าเลยหรือเปล่าตอนท้ายคลิปนะครับหรือว่ามันเข้าวันไหนผมจะเอาข้อมูลมาให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเคกดถัดไปนะครับ ชำระเงิน ใส่รหัสผ่านแอปพลิเคชัน shopeepay ของเรา คุณจะได้รับการแจ้งเตือนหลังจากการโอนเสร็จสิ้นอ๋อตอนนี้ก็คือกำลังดำเนินการนะครับ โอเคนี่นะครับผู้รับเงินของเราก็จะโผล่อยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมเขามีข้อมูลให้เราเลยนะครับว่า อนุชาตินะครับแล้วก็เลขที่ บัญชีธนาคารนะครับอยู่ด้านล่างท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วก็เวลาที่เราจะได้เงินนะครับว่าอยู่ในห้วงเวลา นี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นปะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้กี่วันถึงจะ ถึงเงินจะเข้านะครับคือวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ช่วงท้ายกันนะครับ โอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ